ครูก็เคยบอกครูเคยบอก
ครูที่ไหนบอกคะ
ครูป่า
ครูปลา อ๋อภาพนี้เหรอ ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมันหมายความว่าอะไรคะ
ครูขาครูขา
ว่าไง
ได้ไปกินน้ำค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มพร้อมกัน อีก5 นาทีเองเดี๋ยวเราจะไปพร้อมกัน
ใช่ไหมคะ
เดินวนไปทางโน้นเดินวนทางโน้นแต่เรายังอยู่ในโบสถ์อยู่เลยนะคะเรายังอยู่ในโบสถ์อยู่เลยเดี๋ยวเสร็จแล้วคุณครูจะปล่อยให้เราพักประมาณ1 ชั่วโมง
เย็นไหมคะ
นี่มีน้ำหวานด้วยมีอะไรด้วยอดใจไว้นิดนึงค่ะ อดใจไว้นิดนึงนี่ไงน้ำดื่มลูกไหนใครจะดื่มน้ำแบ่งเพื่อนคนละคำคนละคำก่อนนะคะ คนละคำคนละคำ นะอันนี้ในโบสถ์นี่ก็เลยมีภาพนะคะภาพประติมากรรมฝาผนัง นะคะที่ บอกถึงประวัติของพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็บอกถึงประวัติความเป็นมา ของพระพุทธเจ้านะคะตั้งแต่ พระพุทธเจ้าเนี่ยไป อะไรครับเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏภพน้อยภพใหญ่ต่างๆนะคะแต่ท่านก็เป็นภพภูมิที่สร้างบุญบารมีนะคะเป็นสร้างบุญเป็นภพภูมิที่สร้างบุญสร้างกุศลสร้างวาสนาสร้างบารมีนะคะกว่าจะมาเป็นพระพุทธเจ้าได้จึงไม่ใช่ของง่ายเลยนะคะกว่าจะมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงไม่ใช่ของง่ายเลยนะคะฉะนั้น กว่าที่เราจะได้เจอพระพุทธเจ้าแต่ละองค์จึงถือว่าเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนั่นเองนะคะโอเค เสร็จแล้ว มา ไปใส่รองเท้าแล้วจัดแถวนะคะใส่รองเท้าแล้วจัดแถวให้เรียบร้อยนะคะ
เอ้ยทำไมไม่เต้น
อะไรลูก หนูถือไว้ก่อนสิเดี๋ยวไปถึงโน่นก่อนเดี๋ยวเราจะมา
จะยากกระโดดหมดเลยครับ
โอ้ยทำไงกับเขาหิวเรา
ไม่ได้กินหมด
น้ำหมดตัวแล้วก็กระดกทีเดียวก็ไปเลยหมดเลยหมดขวดเลย
ให้หนูเอาไปทิ้ง
โอ้ยเหรอ <laughs> ยาย่าทำไมกินหมดคนเดียวล่ะลูกหิวใช่ไหม <laughs> ใส่รองเท้าดีๆนะคะอย่าใส่รองเท้าเดินเข้ามาข้างในไม่ได้
หนูซื้อน้ำตรงนู้นนะคะ
ได้เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งให้ได้เลิกก่อนแป๊บหนึ่ง ฮะ มา ครูเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆเราเห็นไหมเขาไม่เห็นบ่นมันหิวน้ำพวกเราเพราะว่านี่แหละบอกว่าอย่าให้วิ่งอย่าให้วิ่ง ชอบวิ่ง ฮะ ไปไปนี่ห้ามเดินเหยียบนี่นะใส่รองเท้าแล้วห้ามเดินเหยียบในนี้นะคะบาปนะไม่ได้นะ โอเคไปแล้วเดินเป็นแถวเสร็จแล้ว
แล้วในนี้มีอะไรอ่ะ
ก็กระดูกนี่แหละคนตายเห็นไหมที่มีภาพอย่างนี้แล้วก็มีอย่างนี้คือคนตายหมดเลยนะเห็นไหมคนนี้เขาชื่ออะไรคะเนี่ยคุณตา นี่อันนี้คุณตากับคุณยายเลยนะอันนี้เป็นสามีเป็นภรรยาเขานะแล้วก็ข้างในจะเป็นกระดูกที่เขาเอามาไว้ด้วยกันนะคะอันนี้จะเป็นชื่ออีกคนนึงอันนี้จะเป็นตาอีกคนนึงนะคะเป็นทุกวันพระเขาก็จะเอามาไหว้ ใช่กระดูกจะอยู่ข้างในอยู่ข้างในตรงนี้ และเรามีความเชื่อว่าเวลามาสวดมนต์ไหว้พระทุกๆวันที่วัดเนี่ยเขาก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญด้วยนั่นเองถุงเท้าหนูนะลูกถุงเท้า ถุงเท้าใครถุงเท้าใคร
หยอดตังก่อนเลยหนู
มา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 
จะกลับแล้วเหรอ
มา มา ตาเดินเป็นแถวนะคะนี่แหละเห็นไหมเกิดเป็นคนอย่าประมาทนะคะเพราะว่าเนี่ยบางคนก็ตกน้ำตายบางคนก็ถูกรถชนตายนี่เด็กคนนี้เห็นไหม
มันก็มีหลาย
เอ๊ะเขามีเป็นเด็กด้วยนะนี่เป็นเด็กน้อยเองเห็นไหมนี่อายุแค่10 กว่าปีเองเห็นไหมอันนี้ก็ถูกรถชนตายเห็นไหมขี่รถคว่ำตายเห็นไหม
รู้ไหมว่า
เนี่ยเห็นไหมเป็นเด็กน้อยๆเองนะเหมือนพวกเราเอง
คนที่ชอบ ใช่ที่ชอบมา
ตายเลยไหม
วัดด้วย
ตายไหม นั่นแหละ น็อกตายเลย มาลูกมา มาเลยกลุ่มของพวกเรามาเลยค่ะกลุ่มของพวกเรามาตามพี่มา
ด่าพ่อด่าแม่แล้วก็เป็นเด็กไม่ดีนิสัยไม่ดีก็จะมีโอกาส
หนูไปซื้อน้ำเหรอลูกไป ไป
เทวดา
ไม่มีตังค์เขาไม่ขายให้เรานะเขาขายเขาจะเอาเงินนะ ขอเฉยๆไม่ได้ถ้ากินเฉยๆนดไปหาคุณครู
เทวดาที่อยู่ในวัดนี้
แต่ถ้าซื้อน้ำหวานตรงนี้ได้ ต้องเสียตังค์ไงใครก็จะให้เรากินฟรี จริงๆเลยลูกคนนี้ เนาะ ฮะ เดี๋ยวตอนเย็นไงคุณครูก็จะให้เราคืนไงคะแล้วเราก็ก่อนที่เราจะกลับบ้านเราก็สามารถซื้อของได้นะคะ โอเค อ้าวนักเรียนสามารถพักไปดื่มน้ำเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาล้างแขนล้างขาได้นะคะ ให้เวลาในการทำธุระส่วนตัวได้ค่ะทำอะไรก็ได้เลยให้เวลาส่วนตัวประมาณ20 นาทีนะคะ ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยนะคะลูกหนูยังไม่ถอดรองเท้าเลยที่รัก หนูต้องถอดรองเท้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ